เริ่มต้นจริงๆเลยคือกลุ่มผู้ประกอบการ 10 รายเนี่ยที่เขาผ่านโครงการธุรกิจปันกัน ซึ่งเป็นโครงการที่เน้นพัฒนาคนนะฮะปรับ mindset คนแล้วกว่าเขาจะผ่านปันกันได้เนี่ยโหหลายด่านมากทำให้กลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มนี้เริ่มเรียนรู้ที่จะทำธุรกิจตัวเอง ในการดูแลธุรกิจ และก็สถานะทางการเงินตัวเองได้ดีนะครับธุรกิจปันกันทำให้เขารู้จักกัน เชื่อมโยงด้วยความรู้สึกเป็นพี่น้องกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับแต่สิ่งที่กำลังจะทำต่อไปคือ การยึดโยงเขาด้วยธุรกิจ ดังนั้นมันจะเป็นการเชื่อมโยงอีกแบบใหม่ที่เป็นโจทย์ท้าทายนะฮะเพราะธุรกิจก็คือธุรกิจ
ความยากของโจทย์อันนี้จริงๆ คือผู้ประกอบการทั้ง 10 กลุ่มเนี่ยแหละค่ะที่มาจากทั่วประเทศเลย แล้วก็ศักยภาพความถนัดความเชี่ยวชาญนี้ค่อนข้างที่จะแยกหมวดหมู่กันเลยค่ะ แยกประเภทกันเลย
เขาสามารถดึงจุดเด่นของทรัพยากรตัวเองเอามารวมกันได้นะฮะ
แล้วก็ชิ้นที่ส่งไปจะเป็นไหมขนแกะธรรมชาติสีน้ำตาล ผ้าของเราเนี่ยมันจะมีกระจายงานไปสู่เด็กๆ แล้วก็คนแก่ที่อยากมีรายได้ ที่เขาจะไปซื้อหมากซื้อพลู
จากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผ้าฝ้ายเชิงดอย ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มเอาปราชญ์ชุมชนนะคะ มาทำเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ ผ้าทอของที่นี่ก็คือการย้อมผ้าจากหิน ซึ่งเป็นหินที่มีแห่งเดียวนะคะ ชื่อว่าหินโมคคลานค่ะ
ตัวนี้คือเป็น เหมือนตัวดั้งเดิมของไทยยวนราชบุรี ถือว่า ถ้าเป็นเรื่องจบต้องเป็นไทยยวนราชบุรี ตัวตะเข็บเนี่ยแทนที่จะเป็นครูช่างหรือครูศิลป์เนี่ยเราก็ให้ครูช่างกับครูศิลป์เนี่ยสอนแม่บ้านที่อยู่ในชุมชน
กลุ่มเราเนี่ยจะก่อตั้งมาจากคนรุ่นใหม่ค่ะ ที่รวมกลุ่มกันเพื่อที่เราอยากจะอนุรักษ์แล้วก็สืบสานงานหัตถกรรมที่คนเฒ่าคนแก่หรือตายายเราเนี่ยทำไว้ตั้งแต่ สมัยก่อน
ตัวอย่างของผู้ประกอบการเองที่เขาอยู่คนละที่แล้วก็เขาคุยกันด้วยระบบออนไลน์นะครับเป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่าเอ้ยเราก็ทำงานแบบเขาได้นะแล้วน่าจะมีประสิทธิภาพได้ดีด้วย
ด้วยความที่ผู้ประกอบการอ่ะมันมี10คน10กลุ่มแล้วก็มีความแตกต่างกันหลายๆอย่างเนี้ยค่ะไม่ว่าถ้าเราลองทำโมเดลนึงเราลอง test ดูว่าโอเคมันมีปัญหาอะไรเงี้ยเรามาปรับต่อไป
ความท้าทายนี่คือ เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงตามที่ผู้ประกอบการอยากจะได้ได้อย่างไร
ในส่วนของการที่เราไป collab กับตัวเบเนล่าค่ะ คือจริงๆเราอยากที่จะ เหมือนเริ่มต้นตัวคอลเลกชันแรกอะค่ะ โดยไป collab กับแบรนด์ที่มีในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของทั้งการดีไซน์ที่เขาทำอยู่แล้วในวิชาชีพของเขานะ
ก็มองไว้ว่าอยากให้เขาได้เข้ามาเห็นอะไรที่เขาอาจจะคิดว่าเขาไปไม่ถึง เขาอาจจะได้มองแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จอยู่ไกลๆ แต่ตอนนี้เหมือนเราพาเขาเข้ามาได้เรียนรู้ได้ดูกระบวนการว่าผ้าของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ อยู่แค่ในชุมชนเท่านั้น มันจะออกไปไกล แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะสร้างให้เขาอยู่อย่างยั่งยืนโดยต่อไปเนี่ยเราอาจจะไม่มีทีมวิจัยเข้าไปช่วยแล้วเนี่ยเขาจะต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้แก๊งมองว่ามันสำคัญมากเลย เพราะว่ามันจะเป็นการต้องเริ่มสร้างโมเดล เพื่อที่ให้แต่ละคนเนี่ยเขาได้มามีส่วนร่วมเนาะมันจะไม่ใช่ความคิดเห็นของนักวิจัยอย่างเดียวแล้ว
เราก็แบ่งปันข้อมูลช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูลกันไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบความรู้องค์ความรู้ต่างๆ
ขอคำปรึกษาจากพี่ๆที่เริ่มทำมาต้องทำยังไงอะไรยังไง แล้วก็ขอ contact กันไปมาแล้วก็จนมารวมกลุ่มกันได้ผมก็มองพี่ชายอยู่ห่างๆอยู่ก็คือเริ่มจากธุรกิจปันกัน2ปันกัน3เหมือนเราแบบทำเป็นทีมด้วยกันที่จะแบบทำให้แบรนด์ของทุกคนของเราอะไปสู่ตลาดต่างประเทศครับ
ในกลุ่มที่ ไม่ทิ้งกันนะครับช่วยดึงช่วยดันช่วยตบช่วยกันนะครับในการที่จะเอาข้อมูลนะครับมารวมกันทั้งหมดนะครับจนสามารถที่จะมี วันนี้ได้นะครับผมก็อยากบอกว่าเราก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาตรงนั้นมาได้แล้วแล้วก็พร้อมที่จะจับมือกันก้าวเดินต่อไปครับผมครับ
คนพิการเราต้องมีงานทำแล้วก็ เหมือนพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งขึ้นโอกาสที่เล็งเห็นที่จะให้ในชุมชนหรือคนพิการของเราได้มีงานทำมีเงินต่อยอด แล้วก็เราได้แบ่งปัน
ร้านอ้อมใจฝ้ายชินไมนะคะคือรับแปรรูปอะค่ะก็กระจายงานสู่ช่างในชุมชนต่างๆกลุ่มเย็บผ้าต่างๆในจังหวัดแพร่แล้วก็ลำปางนะคะมีแพร่ลำปางเชียงราย
กลุ่มเราเป็นกลุ่มเล็กๆไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่มากแต่เราก็จะมีการกระจายงานให้กับคนในชุมชนค่ะอย่าง กระจายงานให้ผู้สูงอายุ
สิ่งที่เขาอยากเห็นคือโอกาสแต่สิ่งที่เขาต้องไปให้ได้คือคุณภาพ
พี่ก็มองเห็นโอกาสว่าถ้าเราทำตรงนี้สำเร็จได้เนี้ยทุกแบรนด์เนี้ยคือเขามีศักยภาพเขาสามารถที่จะทำศักยภาพของเขาให้ได้ไปจนถึงต่างประเทศได้อะ
ธุรกิจปันกันเชื่อมโยงกลุ่มผู้ประกอบการผลิตผ้าทอพื้นถิ่นทั้งประเทศเข้าด้วยกัน กระบวนการวิจัยจะช่วยยึดโยง ทำให้เขามีคุณภาพมากขึ้น กระบวนการดีไซน์จะทำให้ของมีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากภูมิปัญญาทั้งหมดนี้ จะถูกมองและก็ฉายภาพออกไปใน FabricNation คือผ้าทอพื้นถิ่นของประเทศไทย
FabricNation คือการถักทอผ้าพื้นเมืองผืนใหม่ของประเทศ